นะคะเพื่อนๆของที่เราเตรียมไปวันนี้ไม่เยอะนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย นี่แหละ วันนี้เราก็ลงสองร้านนะคะ ตัวนี้เป็น เป็นคอนะคะเพื่อนๆตัวนี้เป็นคอ ไม้ละสิบบาทตัวนี้ ตัวนี้เป็นไม้ละสิบบาท ตัวนี้เป็นไม้ละห้าบาทนะคะ ที่บ้านของเราก็ยังมีไม้ละห้าบาทเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆอาจจะห่างหายไปนานเนาะ นี่ของที่เราขายไม่หมดตัวนี้ก็ยังสวยๆอยู่นะคะ นี่ตัวนี้ก็ไม้ละสิบบาทเหมือนกัน วันนี้มีอยู่ แค่นี้เนาะเพื่อนๆแต่ต้องรอลุ้นแหละรอบ ขายหมดหรือเปล่าช่วงนี้ตลาด จะซบเซานิดนึงเนาะ นี่ตัวนี้เป็นอเกนนะคะ ตัวนี้เป็น หนวดอเกนเราก็ทำไม้ละห้าบาทเหมือนเดิม ช่วงนี้ปลาหมึกก็น่าจะ ราคาพอฟังเนาะเพื่อนๆ พื้นที่ของใครราคาเท่าไหร่ ของเรานี่ถือว่าช่วงนี้ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ราคาเขาเนาะ วันนี้เราก็จะไปสองที่เหมือนเคยนะคะ ตัวนี้ เป็นของฝ่ายชายของเรา ส่วนตัวนี้ก็เป็นของเราเนาะ เราจะลง สองสถานที่นะคะสองหมู่บ้าน คนหนึ่งก็จะจะไปอีกตลาดหนึ่งแล้วก็จะไปอีกตลาดหนึ่งเนาะ นี่เป็นถังของเรานะคะเพื่อนๆตัวนี้อยู่ที่พันหนึ่งร้อยเพราะว่าเราเป็นตลาดเล็กๆ ตรงนี้ตลาด ตลาดค่าตลาดห้าบาท ส่วนของฝ่ายชายของเราก็อยู่ที่พันห้านะคะ วันนี้มีเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยเริ่มต้นใหม่วันพรุ่งนี้กันนะคะ วันนี้ขายอะไรก่อนแหละเพื่อนๆ รวมกันแล้วอยู่ที่สองพันหกเนาะ ก็รอลุ้นกันต่อนะคะว่าจะได้ขายเท่าไหร่วันนี้ บรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้แหละเพื่อนๆ